กราบเรียนท่านประธานท่านคณะกรรมการและผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมนายวุฒิจันเทพปวชสอง ตัวแทนจากวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยอิโตะ ผู้เข้าประกวดสุดยอดนวัตกรรม High Committee and Teacher Guest of Honor I am ณัฐวุฒิจันเทพ ขอนำเสนอสิ่งประดิษฐ์ ด้านการประกอบวิชาชีพเรื่องเครื่องเติมน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายสำหรับรถยนต์ งานชิ้นนี้ได้ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่โดยการใช้ปั๊มน้ำมันเครื่องเก่า เพื่อใช้ทดแทน ถังลมหรือมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อให้ประหยัดพลังงานและต้นทุนในการใช้งานแต่คุณภาพใช้งานเท่าเทียบกัน เครื่องของผม งบทำมาที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทแต่ตามร้านขายอะไรของช่างทั่วไปจะมีงบ สามพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทแต่ใช้งานได้เท่าเทียบกัน ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานของเครื่องของผม มันจะมีสายดูดแล้วก็สายออก ถ้าเราต้องการจะเติม เข้ารถยนต์เราถ่ายออกจากรถใหม่แล้ว เราก็สามารถนำสายดูดเข้าไปแหย่ในถังบรรจุน้ำมันใหม่ได้แล้วก็ เราต้องการจะเติมเกียร์หรือเฟืองท้ายเราก็ยัดสายอีกฝั่งหนึ่งเข้าไป จากนั้นเราก็ทำการหมุน ทวนเข็มนาฬิกาเพื่อดูดน้ำมันจากถังบรรจุน้ำมันขึ้นมาผ่านท่อยางสายยางแล้วเข้าเครื่องไปยังเกียร์หรือเฟืองท้ายที่เราต้องการจะเติม น้ำมันก็จะไหลออกแบบนี้ สามารถใช้งานได้เร็วและจริง ครับ ชิ้นงานผมมีขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบา น้ำหนักประมาณอยู่ที่ห้ากิโล ความกว้าง สามสิบห้าเซนติเมตรความยาว สี่สิบห้าและความสูงจากตัวฐานขึ้นมา ห้าสิบเซนติเมตร ใช้งานแบบเมนนวล จะ ปลอดภัยดีเพราะว่าจะไม่ได้เสี่ยงต่อ ไฟฟ้าลัดวงจรของรุ่นที่เขามีขายจะมีใส่ถังลมแล้วก็เป็นไฟฟ้าเสี่ยงต่อการถังลมระเบิดหรือไฟฟ้าลัดวงจรแต่ของผมไม่มีอะไรเลยแค่ระบบเมนนวลมือปั่นแค่นี้ น้ำมันก็ออกไหลใช้งานได้ สามารถเอาไปทำงานได้ทุกที่ หน้างานเพราะว่าน้ำหนักเบาไปได้ง่าย ไม่ต้องสิ้นเปลืองพลังงาน ผมขอจบการนำเสนอแค่นี้นะครับ
Morning. I amภาคภูมินาใจพงศ์ two second year student of automotive. I am a contestant from Taito Technological College. เรามาดูการทำงานของเครื่องบีบอัดกระป๋องนะครับ เริ่มจากระบบพลังงานไฟฟ้า มอเตอร์จะส่งกำลังไปที่สายอ่ามูเล่สายพานมูเล่สายพานจะทำงานทำให้แขนกลทำงาน ข้อเหวี่ยงจะบีบอัดกระป๋องทันทีครับดู ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์จะให้พลังงานมาที่โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์จะส่งกับส่งพลังงานมาที่ charger charger ส่งต่อไปที่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่จะมีพลังงานมีแบตประมาณ สิบสอง โวลต์ครับ สิบสอง โวลต์จะส่งมาที่อินเวอร์เตอร์นะครับ เปลี่ยนพลังงานเป็น สิบสอง โวลต์จะเปลี่ยนเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สามารถใช้ร่วมกันกับมอเตอร์ได้ครับ เพราะมี สองร้อยยี่สิบ โวลต์เหมือนกันครับ มาดูการทำงานนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ